สวัสดีครับช่องช่างเถอะ by วินะครับ คลิปนี้ครับวิจะพาไปดูการออกแบบตกแต่งบ้านบนพื้นที่ หกสิบห้า ตารางวาครับ บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้าน สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำนะครับ พื้นที่ใช้สอยประมาณ สองร้อยสิบแปด ตารางเมตรครับ เรามาดูกันครับว่าในพื้นที่ หกสิบห้า ตารางวาครับเขาออกแบบยังไงครับ แล้วก็ตกแต่งยังไงครับเผื่อเพื่อนคนไหนที่กำลังมีแผนกำลังจะสร้างบ้านครับ จะได้เอาไปลองปรับใช้กันครับ โอโถงกว้างขวางนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้เลยจริงว่าเป็นฟังก์ชันในการออกแบบที่ค่อนข้างจะใช้งานได้จริงเหมือนกันนะครับ เป็นบ้านที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าถือว่าออกแบบได้ดีมากนะครับ เป็น สองร้อยสิบแปด ตารางเมตรที่ดูแล้วไม่แคบ ถือว่าเป็นการออกแบบที่ดีครับ อย่างที่บอกครับว่าด้วยความที่บ้านมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งในไอเดียในการออกแบบตัวตู้เสื้อผ้านะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มันดูไม่แน่นจนเกินไป แต่ว่ามันก็ต้องแลกกันนะครับด้วยความเป็นส่วนตัวนะครับ ความเป็นส่วนตัวอาจจะน้อยนิดหนึ่ง ต้องยอมรับนะครับ ปัจจุบันนี้เราใช้ชีวิตในห้องน้ำค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในห้องน้ำก็ถือว่ามาเต็มนะครับ สุขภัณฑ์ก็จะเป็นอัจฉริยะแล้วนะครับ ยึดกับการใช้งานจริงนะครับ อย่างที่บอกว่าเน้นฟังก์ชันที่เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่เป็นห้องอาบน้ำที่ค่อนข้างใหญ่ ซึ่งว่าน่าจะถูกใจคุณผู้หญิงหลาย ๆ ท่านครับ ภาพครับเวลาเราใช้งานจริงอะครับเราอาจจะเป็น maid นะครับ เป็นคนที่ช่วยทำงานที่บ้านนะครับ เราไม่อยากจะให้เดินออกไปข้างนอก เราก็อาจจะใช้บริเวณนี้เป็นที่เตรียมนะครับ แล้วก็ช่องนี้เราก็สามารถจะใช้ส่งอาหารนะครับออกไป ก็เป็นหนึ่งในไอเดียในการตกแต่งที่ถือว่าน่าสนใจ